เฮ้ยมึงทำหาแป้มึงอ่ะ โอ้ย มึงทำทำไมเนี่ย หวัดดี เออเป็นไงล่ะ เออ มึงทำกูทำไม ฮะ อะไรอ่ะ มานี่มานี่เอาไว้จับขี้หูนะ เออ เออ นี่มึงเอาขี้หูมาแบบ เออ มึงทำอะไรของมึง อืมได้เวลาแกล้ง อืมอร่อย เอามาดิ ทิ้งแม่งเลยไม่ต้องกิน อ้วนอ่ะ เนี่ยมึงดูอ้วนขนาดนี้เนี่ยจะกินทำไม ไม่ได้นะไม่ได้ มึงดูไข่มึงก่อน อ้า อืมอ่านหนังสือเอ้ยไปแก้มันไป อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย อ้า อะไรของมึงอีกเนี่ย อ้า เฮ้ยเอ้ย เอ้ย มึงทำอะไรของมึงเนี่ย อ๋ออะไรเนี่ย เออ มึงทำทำไม เอ้ยโอ้โอ้กูเจ็บนะไอ้เหี้ย โอ้ย ทำไมดินหล่นอ่ะ เออโอ้ เฮ้ย ได้เส้นสปาเกตตี้ มึงทำอะไรของมึง กูจับให้ มึงแดกไหม สรุปมึงจะแดกไหมเอาซ่อมมา อืมมึงทำอะไร ไอ้เหี้ยหล่นอีก เฮ้ย มานี่กางแขนนะ อ่าเอาไม้ไปนะ เอาใส่เข้าไปนะ เอาให้ถึงเลยนะ <laughs> ว้าว้าว้ากูเอาหัวโขกแม่งเลย อืม อร่อย เอาไหมไอ้น้องเอาไม่ให้อ่ะ ถ้าสวมหน้าไม่ได้แดก เอาไหมอืม สมน้ำหน้าไม่ได้แดกอีกแล้ว อ่ะ เอาไหม เออ อืม อืม อ่ะ อืม อือเอาไปเลย ฮ่าฮ่าสมเออ อ่า เอาไปนะของเธอ อุ๊ย มึงทำอะไรของมึง ขอนะ คงไม่ว่าอะไรเนาะ ว้า <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก เออ
วันนี้พี่ซีก็จะมาสอนให้ตัวละครพูดตามเราแบบนี้นะคะทุกคนขั้นตอนแรกเลยนะคะเราก็ต้องโหลดแอป
โฆษณาตลอด เออ อืม เออ ไม่อร่อยเลย มึงทำอะไรของมึงเนี่ย ไม่อร่อยเลย ใส่เกลืออีกนิดหน่อยละกัน เผื่อจะอร่อย อืม อร่อย คิดบ้างนะ คิดบ้าง ไม่รู้เรื่อง อะไรของมัน กลัวผ้ามาเช็ดเฟซ อืม จูจูไว้นะ ได้เวลามาหลอกมัน <laughs> เอออะไรมึงเนี่ย มึงเล่นอะไร ไม่รู้เรื่องเลย อืม หมุนไป อ่ะ รับนะ โอ้ รับได้จริงด้วย เฮ้ย มานะ หยุด รับนะ เอา เอา โอ้ย ไอ้เหี้ย เอา ปึ๊บ โธ่เอ้ย เอ้าโทรศัพท์กูหายไปไหนอะเฮ้ย เสียงจากไหนวะ อยู่ข้างบนเฮ้ยเอามา เฮ้ยเอามาโทรศัพท์กู โทรศัพท์กูมึงจะกู อืมดื่มนมนี้มันอร่อยจังเลย อืมขอกินหน่อยได้ไหมอ่ะหิว ไม่ได้มันของฉันเอามาเอามาไม่ต้องไม่ต้องแดก ของฉันนะบอกเลย อืมเต็มเวลาแล้ว เออไม่ได้แดกกูหรอก ฮูฮู ฮู ฮูฮู โอ้ ฮู ฮู มึงอย่าดึงกูดิ ได้กูกูจะตด อืม อืม นี่ไงโอ้ยโอ้โหโดนหัวกูอีก เออ เอ้ยกูตกใจหมดเลย นี่ไงโอ้โอ้ยโอ้มึงทำอะไรของมึงเนี่ย มึงโดนกู อืมอร่อยจังเลย อืมขอกินหน่อยนะ มันน่าจะอร่อยน่าดู อืมขอกินเบอร์เกอร์หน่อย อืม มันอร่อยจริงๆเลยแม่ อืม อืมมึงทำอะไรของมึงเนี่ยแม่ แม่อร่อยมากเลยโอ้ เอ้ยอะไร อะไรอีกแล้ววะกูคันมากเลยเนี่ยฮะ เฮ้ยแมงมุมเหรอเฮ้ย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 เอามันออกเอามันออกเออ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 เอามันออกไปเอามันออกไปเอามันออกไปออกไปออกไป ต้องแกะส้มอีก ฮึฮึอือ เฮ้ยทำอะไรของมึงไอ้โอ้ย ไอ้ไอ้จอไอ้จอเล่นไอ้จอเล่นมึงหยุดเดี๋ยวนี้ไอ้จอเล่นไอ้จอเล่น มึงหยุดมึงทำอะไรของมึงเนี่ยของเยอะไปหมดเลยเออ สวัสดีจอเล่น จะถ่ายรูปให้ อือ โอ้ สวยเออ มึงทำอะไร โอ้
Sometimes you gotta pop out and show
โฆษณาอีกแล้วภาคเสียงอยู่ดีๆ
score with 'em. Walking
โฆษณา ฮ่าฮ่าโอ้ งั้นใส่สีลงไปมันจะได้ไม่รู้ อืม มึงทำอะไรของมึงกูตัวฟ้าเลย กูกลายเป็นน้ำแล้วเนี่ย เฮ้ย ไปจูบกับใครมาฮะ มึงทำอะไรของมึง ปึ๊บปึ๊บ มันลื่นๆอ่ะ ปึ๊บโอ้ เออสมหน้าแม่ เฮ้ยเอ้ย มันเลอะไปหมดแล้วเนี่ย แกเอาเล่นอู้ มึงเอาไป เออ อืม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 เอออะไรเนี่ยโอ้ มึงไปเลย เออเออเออ มึงทำอะไรของมึงเนี่ย หืมอยากโดนไหม เออขอโทษนะครับ เนี่ยกลับด้านก็ก็ได้นู่นนะครับ คิดหน่อย อุ๊ยไม่รู้ ผมจะซ่อน ตรงนี้นะ เฮ้ย ออกไป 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 ฉันจะหาของเฮ้ย เออ อึ๊บ โอ้ มันเป็นไปได้ได้ ทำไมมันไม่โดน ฉันขอลองบ้างสิ เออ อืม มึงทำอะไรของมึงไอหมาเวน เฮ้ย มึงตดทำไมฮะ กูอยากจับมึงอ่ะ ไม่เป็นไรเอาขี้นูเทลล่า เฮ้ยแม่ ดูดิดิ เอาไหม อืม มัน มันขม อึ๊บ ทำดิ อืม ทำ อ่ะ หันหัวไปมา หันหัวไปมา ทำ ทำแบบเหมือนคนมั่วๆ เออ สมหน้า